ปราณวารี กระบวนท่าที่ห้า หยาดฝนแห่งความเมตตา
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฟิวนะครับผมนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับแต่ในวันนี้เรามากันใน Minecraft รีวิว mod kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผมซึ่งช่องเราเนี่ยก็ได้ทำเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ไปเยอะมากเลยครับผมนะโอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมนะนี่ก็นี่ครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้จัดทุกอย่างออกเป็นหมวดหมู่แล้วนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการรีวิวนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันอย่างรวดเร็วกันเลยดีกว่าครับผมนะอ่ะพูดถึงดาบพิฆาตอสูรเนี่ยทุกคนก็ต้องนึกถึงอะไรบ้างนึกถึงอสูรนึกถึงนักดาบใช่ไหมนึกถึงเนซึโกะอ่ะแน่นอนครับผมน้องน่ารักมากนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะเราจะมารีวิวเจ้าที่ mod นี้มีดีกว่าครับผมนะโดย mod นี้เนี่ยจะเน้นไปที่การใช้ปราณครับผมนะอ่ะพูดถึงปราณปราณคืออะไรปราณก็คือแผลเป็นบนร่างกายอ่ะไม่ใช่อันนั้นคนละปราณแล้วนะครับแล้วปราณเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบกระบวนท่าแบบการหายใจอะไรอย่างนี้นะใครที่ดูก็คงจะรู้อยู่แล้วเลยนะก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะโอเคมาอย่างแรกเลยครับผมนะหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยสิ่งแรกที่ได้มาก่อนใครเพื่อนเลยนั่นก็คือเจ้านี้ครับผมนะชุดยูนิฟอร์มนั่นเองครับผมนะซึ่งเป็นฟอร์มของหน่วยพิฆาตอสูรแต่ว่าเอาจริงๆป่ะผมรู้สึกว่าชุดนี้มันมันไร้ประโยชน์มากเลยคือแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีแบบว่าทอจากเส้นใยที่แบบฟันไม่คงฟันไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งกว่าสักยันต์อีกแต่ว่าเอาเข้าจริงโอ้โหก็ก็ตายหมดนะครับผมนะเออมันก็ตายหมดอยู่ดีโดนแดกอยู่ดีนะครับโอเคเรามาใส่กันเลยดีกว่าครับผมนี่เป็นไงโอ้ใส่แล้วดูดีมีออร่าขึ้นเยอะนะครับแถมมีเลือดเพิ่มมาอีกห้าหัวใจด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าผมนั้นสัปปาแรกทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนครับผมนั่นก็คือปราณวารีนั่นเองครับผม นี่โอเคโดยสำหรับปราณวารีเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบกระบวนท่าบวกอีกหนึ่งนั่นเองครับผมนะคือในเรื่องเขาจะบอกว่าสิบกระบวนท่าแต่ว่าเจ้ากิยูเนี่ยสามารถใช้กระบวนท่าที่สิบเอ็ดได้นั่นเองครับผมนะขอบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่าเจ้า mod นี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมีบางปราณที่ไม่สามารถใช้ได้เหมือนซึ่งสามารถสังเกตได้ง่ายโดยจะมีเครื่องหมายกากบาทใช่ไหมจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่ข้างหน้าครับผมนะก็จะเห็นเลยว่าปราณนี้ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับผมนะโอเคเอาเป็นว่าเราจะหยิบเท่าที่ใช้ได้ก่อนละกันนะครับนะโดยวิธีการใช้ก็เพียงแค่เราต้องกด F ให้มือที่ถือกลายเป็นฝั่งซ้ายครับผมนะโอเคหลังจากก็ถือดาบนะเพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถใช้ปราณกระบวนท่าต่างๆได้แล้วนั่นเองนะโอเคโดยเราไปดูกระบวนท่าแรกกันเลยดีกว่าโดยสำหรับกระบวนท่าแรกนั้นมีชื่อว่าดาบผาวารีเดี๋ยวเรามาลอง test กับ เอ็น พี ซี กันเลยดีกว่าผมนะมาถ้าพร้อมแล้วก็ปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่งดาบผาวารี อ่ะเดี๋ยวนะโอ้โหมาเป็นบล็อกกันเลยทีเดียวเชียวครับผมนะโอเคก็มันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้โอเคก็นะมันก็ Minecraft แหละเอออย่าไปจริงจังมากผมนะเออก็ Minecraft มันก็เออนั่นแหละนะพอก็จะเข้าใจได้ต่อไปกระบวนท่าที่ห้าครับผมนะ หยาดฝนแห่งความเมตตา อะ เดี๋ยวนะ กดคลิกขวาแล้วทำไมมันกลายเป็นการ dash อะหรือว่าในเรื่องมัน dash เหรอยิ่งกว่าคนไทยบินได้อีกนะครับนะเอ้ยแต่ท่านี้เท่ว่ะเดี๋ยวดูดีว่าถ้าเกิดว่าผ่านพวก เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยมันจะ dash ไหมไปดูกัน เฮ้ย มีการ dash แล้วก็ลอยด้วยครับผมโอ้โหเนี่ยเพียงแค่กดไว้ตายเลยว่ะโอ้โหโคตรเทพต่อมากระบวนท่าที่หกกระแสน้ำวน มาดูกัน เอ๊ะอ๋อก็จะเป็นแบบว่าละอองน้ำลอดตัวนะครับผมนะเดี๋ยวเรามา test กับ เอ็น พี ซี ดูนี่โอเคเฮ้ยโดนรัวๆด้วยนะเออไม่ใช่ว่าโดนครั้งเดียวนะเว้ยคือเหมือนกับว่าจะมีละอองน้ำมารอบๆตัวเราใช่ไหมโอเคมาต่อกันที่ขบวนท่าที่แปดครับผมนะสำหรับกระบวนท่าที่แปดสายน้ำตกโอเคน้ำตกนี่น่าน่าจะอร่อยนะครับโอเคคนละน้ำตกแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่ามาเลย โอโอเควันนั้นก็คือแบบว่า เป็นน้ำตกมาจากฟ้านะครับแล้วก็ถ้าโดนหัวก็ตุ้มระเบิดตายครับผมนะ โอเคเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่ชอบว่ะคนทำเขาสร้างแอนิเมชันได้ดีมากเลยนะครับผมโอเคไปต่ออย่างรวดเร็วครับผมสำหรับขบวนท่าที่สิบสายน้ำไหลจุดจบไปดูกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ มาเป็นตัวเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหมาเป็นตัวเลยครับโอ้โหแรงนะเนี่ยแรงเหมือนกันนะใช่เล่นนะใช่เล่นนะโอเคและสุดท้ายผมนะกระบวนท่าที่สิบเอ็ดผิวน้ำสงบนิ่งไปดูกัน เอ๊ะอ๋อลืมไปหมดนะท่าที่สิบเอ็ดเนี่ยเราใช้ดาบของทันจิโร่ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนมาใช้ดาบของกิอยู่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวลองมา test กันดีกว่าผมนะดูซิว่าท่าที่สิบเอ็ดจะออกมาเป็นยังไงปราณวารีกระบวนท่าที่สิบเอ็ดผิวน้ำสงบนิ่ง ง้อ โอ้โหโคตรเฟี้ยวผมนะนี่เป็นไงแตกหมดเลยครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะก็คือว่ามันจะมีเสียงกิ่งด้วยนะท่านผู้ชมได้ยินปะ เห็นไหมมันจะมีแบบเสียงหยดน้ำด้วยครับผมนะถือว่าใส่ใจละเอียดโคตรๆเลยครับผมนี่ตามในเรื่องเป๊ะๆเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสักปราณวารีทั้งหมดสิบเอ็ดกระบวนท่าแต่ใช้ได้จริงๆหกกระบวนท่าครับผมนะหวังว่าในอนาคตเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็น่าจะอัปเดตขึ้นมาเพิ่มให้เราสามารถใช้ได้ทุกท่านั่นเองครับผมนะก็โอเคปราณวารีจบไปไปต่อกันที่ปราณอัสนีกันเลยดีกว่าผมนะสำหรับผู้ที่ใช้ปราณอัสนีนั่นก็คือเจ้าเซนอิทซึนั่นเองครับผมนี่โอเคและนี่ก็คือดาวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันท่าอะไรวะโอ้โหโคตรเท่อันนี้คือผม mod ลงลง mod แยกนะเออผมได้ลง mod mod แอนิเมชันนะครับผมนะนี่เวลาฟันจะได้แบบเออดูแบบมีมิตรงมิติอะไรอย่างนี้นะโอเคมาแล้วปราณอัสนีมีสองกระบวนท่าแน่นอนมันมีอยู่สองกระบวนท่านะไอเซนอิทซึก็ใช้สองกระบวนท่านี่แหละครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูจากกระบวนท่าแรกเลยดีกว่านั่นคือกระบวนท่าสายฟ้าฟาดไปดูกันปราณอัสนี โอ้โห แรงเหมือนกันนะโอ้โหแต่ไม่ตายเหมือนนะเอ้ยแต่เจ็บเกือบตายเจ็บเกือบตายถือว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเอาใหม่ครับผมนะลองอีกสักรอบจัดไปปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดอือหื มีเสียงฟ้าผ่าด้วยนะผมถ้าเกิดกดรัวๆก็แบบมันก็จะแดนรัวๆเห็นไหมเฮ้ยมันมีเสียงฟ้าผ่าด้วยผมชอบผมชอบผมชอบนี่โอ้โหมีสายฟ้ารอบตัวด้วย แม่สุดยอดจริงๆครับผมนะโอเคมันก็มีแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับเซนิสึมันก็มีแค่สองกระบวนท่านะแต่ว่าตอนนี้ใช้เพียงได้แค่กระบวนท่าแรกนั่นเองครับนะส่วนกระบวนท่าที่เจ็ดนั้นก็นะก็มันจะไม่ spoil แล้วกันนะครับนะใครอยากรู้ว่ากระบวนท่าที่เจ็ดได้มายังไงและใช้ยังไงไปหาอ่านมังงะเอานะครับผมไปต่อกันที่ตัวต่อไปเลยดีกว่านั่นก็คือเจ้าอิโนสุเกะหรือปราณสัตว์ป่านั่นเองครับผมอ่าโดยสำหรับอิโนสุเกะนี้ก็แบบผมต้องทำการหยิบดาบมาสองตัวเลยครับผมนะต้องหยิบสามมาสองเล่มเลยครับเพราะปกติเขาจะถือคู่กันแบบนี้ใช่ไหมเออนี่ครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถือดาบสองอันคู่กันเนี่ยนะเราก็จะมี option พิเศษก็คือเราสามารถมองเห็นศัตรูได้นั่นเองครับผมนะนี่ไม่ว่าแบบว่าคุณจะอยู่ลึกใต้ถ้ำโอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่าข้างล่างมี creeper ด้วย โอเคไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนครับนี่เราเราสามารถเห็นได้เหมือนว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมนะนี่ถือว่าเฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคส่วนสำหรับกระบวนท่าต่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามกระบวนท่าด้วยกันนั่นก็คือปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่เขาจะเรียกเป็นเขี้ยวใช่ไหมสำหรับปราณนี้นะแต่ว่าตอนนี้ผู้พัฒนาเขาคงแบบคิดไม่ออกนะว่าเขาจะพัฒนายังไงดีนะให้มันกลายเป็นเขี้ยวนะครับเนี่ยก็เลยทั้งสามกระบวนท่าตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถใช้ได้จริงนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้อนาคตค่อยมาเจอกันใหม่โอเคไปต่อกันที่ปราณที่สี่ครับนั่นก็คือปราณเพลิงอ่าโดยปราณเพลิงครับผมนั้นเรารู้จักกันดีในนามของเคียวจูโร่หรือว่าเรนโกคุนั่นเองครับผมนะเสาหลักแห่งเพลิงนะโอเคโดยดาบก็นี้ดาบเขาเก็บรายละเอียดนะเห็นไหมเออด้านจับอย่างเงี้ยเขาก็เก็บเป็นรายละเอียดรูปไฟนะครับนะโอเคเรามาดูทางด้านปราณกันดีกว่าครับผมนะสำหรับกระบวนท่าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่กระบวนท่าซึ่งปราณเพลิงเนี่ยนะใช้ได้ทุกกระบวนท่าเลยครับผมโอเคเรามาดูกันที่กระบวนท่าแรกเลยดีกว่านั่นคือกระบวนท่าเปลวเพลิงนะเส้นขอบฟ้ามาดูกันดีกว่าไปเลย นี่โอ้โหเป็นการ dash ครับผมแต่ว่าเป็นการ dash คล้ายๆคล้ายๆเซนอิสึแต่เดี๋ยวนะทำไมมันไม่โดนเอาใหม่เล็งดีๆปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงนะเส้นขอบฟ้า นี่โอ้โหโดนโอ้โหคิดว่าจะไม่โดนซะแล้วนะโอเคจบไปไปต่อที่กระบวนท่าที่สองอาทิตย์ศาสตร์สองไปไปดูกัน นี่โอ้โหก็คือว่ามีการแบบอ่ามันจะเป็นลำแสงขึ้นไปแล้วก็พุ่งขึ้นด้วยนะครับนะศัตรูที่โดนก็คือจะลอยขึ้นด้วยนะธรรมดาเอาเรื่องอยู่นะครับนะสำหรับกระบวนท่าที่สองไปต่อกันอย่างรวดเร็วที่กระบวนท่าที่ห้าเลยดีกว่าครับนั่นก็คือกระบวนท่าพยัคฆ์เพลิงไปไปดูกันเลย เดี๋ยวนะ โอ้โหมาเป็นก้อนเลยครับผมนะผมผมคิดว่านะเขาน่าจะทำเขาได้ทำเป็นออกแบบเป็นสิงโตแหละนะเนี่ยตูมแตกยกตีครับผมนะเฮ้ยไม่ใช่กบว่าโดนนี่ก็คือมีการระเบิดด้วยนะครับผมเฮ้ยไม่ธรรมดาเออชอบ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 จริงๆดาบพวกนี้ก็ฟันได้นะแต่ว่าฟันทำไมเขาเอามาใช้ปราณกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับกระบวนท่าที่ห้าต่อไปกระบวนท่าสุดท้ายนั่นคือกระบวนท่าที่เก้าไฟชำระนั่นเองครับผมสำหรับกระบวนท่านี้เห็นไหมเขาจะเขียนไว้เลยว่าเลนโกคุครับผมนี่ ชัดเจนกระบวนท่าที่เก้าเลนโกคุยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากระบวนท่าที่เก้าทำงานยังไงปราณเพลิงกระบวนท่าที่เก้าไฟชำระ นี่หูยเป็น laser beam เลยครับผมนะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นไฟนะเนี่ย ตูมเป็นไง โอ้โห โดนทีมีแตกครับผมนะ โอเคก็นี่แหละครับผมนะ ก็คือสี่กระบวนท่าที่สามารถใช้ได้ของปราณเพลิง ซึ่งมันก็ใช้ได้ทุกกระบวนท่าเลยนะครับผมสำหรับปราณเพลิงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปราณเพลิงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ปราณต่อไปเลยดีกว่าครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปราณถัดมาเลยดีกว่า นั่นก็คือปราณแมลงของชิโนบุนั่นเองครับผม นี่โอเค ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะปราณแมลงนะครับผมนะโดยดาบของชิโนบุเนี่ยก็จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับเห็นไหม นี่โอ้โหดาบเขาจะมีความเล็กกว่า แล้วก็ปลายดาบเนี่ยมันจะเออมันจะแตกต่างจากเพื่อนนะว่าง่ายเถอะนะครับผมนะโดยตอนนี้ทางผู้พัฒนาก็ทำมาทั้งหมดสี่กระบวนท่าแต่ใช้ได้จริงแค่กระบวนท่าเดียวนะครับนะก็โอเค ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ทำแล้วนะมันก็มีอยู่สี่กระบวนท่าจริงๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองมา test ability กันเลยดีกว่าครับผมนะโดยการใช้กระบวนท่าของชิโนบุเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้คำว่ากระบวนท่า แต่เขาจะใช้คำว่าระบำนั่นเองครับผมนะอย่างเช่นนี่ครับผมนะ Butterfly Dance หรือว่าระบำผีเสื้อ เดี๋ยวเรามาดูการใช้กระบวนท่าเลยดีกว่าครับผมนะระบำผีเสื้อหยอกเย้า นี่โอ้โห มาเป็นผีเสื้อเลยครับผมนะโอเคหุยหุยสวยป่ะชอบแต่ว่าเดี๋ยวนะแล้วมันมันทำ damage ยังไงอะผมก็ไม่เห็นว่ามันจะทำ damage เลยนะครับหรือว่ามันต้องทำ damage เฉพาะกับพวก monster เหรอว่าท่านี้เนี่ยมันจะทำให้พวกอสูรติดเชื้อนะครับผมนะก็โอเคสำหรับ villager มันอาจจะไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคปราณแมลงมันก็มีท่าเดียวนะก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมไปต่อกันที่ปราณถัดมาเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือเจ้าปราณหมอกนั่นเองครับผมโดยเสาหลักแห่งหมอกนั่นก็คือน้องมูอิจิโร่นั่นเองครับผมโอเคโดยเฮ้ยถือว่าเป็นน้องที่เท่เหมือนกันนะเนี่ยดูจากดาบก็ดีไซน์ดีอ่ะเออดีไซน์ดาบดีมากนะพัฒนาคือปั้นได้ดีมากเลยนะครับผมโอเคสำหรับปราณหมอกนะครับมันก็จะมีทั้งหมดห้ากระบวนท่าแต่ใช้ได้จริงเพียงแค่สองกระบวนท่าครับผมนะโอเคเรามาดูจากกระบวนท่าแรกเลยก่อนนั่นคืออ่ากระบวนท่าที่สี่ผ่าสายหมอกถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม ไป นี่โอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะโอ้ก็คือว่าถ้าเกิดว่ากดแล้วเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปโดนเนี่ยนะไปไปโดนพวก monster มันก็จะลอยขึ้นใช่ไหมคือถ้าไม่โดนมันก็ไม่ลอยถูกปะอ่ามันจะมีเอฟเฟกต์มาแล้วก็โดนนี่โอ้โห โดนทีนี่แตกครับผมนะ แตกแน่ๆแต่ว่า fall damage นี่แหละไม่ใช่อะไรแต่ว่าสำหรับกระบวนท่าที่เจ็ดเนี่ยมันมีชื่อว่าหมอกลวงครับผมนะอ่าไม่ใช่หลอกลวงนะหมอกลวงนะครับแต่ว่าเออผมได้ test มาแล้วแหละกระบวนท่าเนี่ยคือผม test ทีไรแม่งเกม crash ตลอดนะครับนะก็คือมันจะเป็นเอฟเฟกต์หมอกมารอบๆตัวเราเนี่ยแหละนะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมจะขอไม่สาธิตแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครคอมแรงเนี่ยก็สามารถโหลด mod ได้ที่ใต้คลิปแล้วก็เอาไปลองกันเองแล้วกันนะสำหรับกระบวนท่าที่เจ็ดนะครับผมจะไม่ลองนะเพราะว่า crash แน่ๆครับผมนะไม่รอดนะครับยังไงก็ไม่รอดส่วนต่อมา ปราณวายุอ่ะสำหรับเจ้าปราณวายุเนี่ยลักษณะดาบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็คือนี่ถือว่าเป็นเอ้ยเท่นะโดยเสาหลักแห่งลมนั่นก็คือเจ้าซันเนมินั่นเองครับผมแต่ว่าครับผมนะผมเสียดายตรงนี้สักเล็กน้อยนะก็คือว่าเจ้าลมเนี่ยนะคืออย่างที่ชื่อมันบอกครับผมมันก็คือลมนะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะว่า mod มัน bug หรืออะไรครับผมทำให้ผมไม่สามารถใช้ปราณได้เลยนะครับสำหรับปราณลมนะทั้งที่มันควรจะใช้ง่ายถูกป่ะแต่ว่า มันไม่ได้จริงๆเนี่ยทุกกระบวนท่าเลยนะ ตอนนี้มีอยู่สี่กระบวนท่าก็ใช้ไม่ได้ทั้งสี่กระบวนท่าเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจพัฒนานะเขาอาจจะแบบทำงานเยอะจนเบลอนะครับนะเบลอแล้วก็ลืมใส่อะไรอย่างนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะละไว้แล้วกันนะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวเสาหลักแห่งลมหรือว่าปราณวายุใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับผมนะก็โอเค และแล้วแล้วก็เดินทางมาจนถึงกล่องสุดท้ายนะ ซึ่งกล่องนี้เป็นอะไรที่ สุดจัดจริงๆครับผมนะ นั่นก็คือกล่องเก็บตกนั่นเองครับผมนะ โดยไอเทมเก็บตกที่เหลือจาก mod นี้นั่นก็คือเจ้าพวกนี้นั่นเองครับผม นี่โอเคด้วยสำหรับเจ้าพวกนี้ครับผมนะผมจะอธิบายทีละอย่างนะสำหรับอย่างแรกนั่นก็คือเจ้าปราณหินผานั่นเองครับผมนะอ่าก็จะมีทั้งหมดสามกระบวนท่าด้วยกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแม้แต่ดาบมันยังไม่มาเพราะฉะนั้นกระบวนท่ามันก็ยังไม่มาเหมือนกันครับผมนะที่ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้ก็จะมีปราณหินผาแล้วก็ปราณความรักนั่นเองครับผมนะอ่าก็จะมีอยู่สองปราณนี้ที่ยังไม่สามารถใช้ได้เลยนะแม่เสียดายว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะถ้าเกิดว่าทางพัฒนาอัปเดตเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ใหม่แล้วกันนะครับผมแล้วก็โอเคต่อมาผมนะ spawn โดยสำหรับ spawn monster ใน mod นี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคือตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า spawn monster ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างอื่นอันแรกเลยเราต้องเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนก่อนครับผมนี่โอเคเพราะว่าอสูรไม่สามารถอยู่ตอนกลางวันได้นะและเราก็จะทำการ spawn ไข่อันแรกเลยมานั่นก็คือเจ้า Hand Demon นั่นเองครับผม นี่อู้เดี๋ยวลืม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 โอ้โหเทคมาลืมไปว่าอยู่โอ้โหเซิร์ฟเวอร์โอ้โห เจ็บนะเนี่ยทำใครที่ทำไม่โอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสำหรับ Hand Demon นี้นะครับผมก็คือเจ้าอสูรนะที่อยู่ในอ่า part แรกๆเลยนะครับอสูรตัวแรกๆเลยนะครับที่ทันจิโร่เขาได้เผชิญหน้าครับนะเออที่เขากินลูกศิษย์ของอาจารย์เข้าไปเยอะอะไรอย่างนั้นนะนะโอเคนี่ผมก็ออกมาประมาณนี้นะโอ้โหเลือดร้อยห้าสิบโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วลืมไปลืมไปเลยว่าอยู่ในโหมด Survivor หยิบดาบแป๊บหนึ่งหยิบดาบหยิบดาบเร็วดาบเฮ้อสูรโง่แกทำให้ฉันดูแย่ให้ปล่อยกันปล่อยมานี่มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว baby มานี่เร็ว baby มานี่เร็ว baby ปึ๊บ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 หยิบอะไรได้หยิบอยู่โอเคเรามาใช้ปลากันดีกว่าครับผมโอ้โหอาหารหมดด้วยอ่ะขอขอกินอาหารแป๊บนึงแป๊บนึงนะเพื่อนนะอุ้ยโดนอะไรอีกอู้แมงมุมแมงมุมแกแกแกฉันไม่อยากใช้ปลากับแกฉันยังไม่อยากใช้ปลาแกพลังของฉันมีค่าปราณวาลีรูปแบบที่สิบเอ็ดผิวน้ำสงบนิ่งนี่โอ้โหเอ้ยทำไม damage มันลดไปนิดเดียว damage มันลดไปนิดเดียวโอเค damage ลดเดียวได้เป็นห้าโอเครูปแบบที่สี่การปราณวาลีกระบวนท่าที่สี่ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำอ้าว อ้าวอ้าวใช้ไม่ได้เฉยโดนไหมเออโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่โอ้โหมีระเบิดด้วยเอาดิก็มาดิก็มาดิเออเออก็มาดิเออโอ้โหใช้ปานเอ้าเมื่อกี้กดไม่ทันไรแตกซะแล้วโอ้โหแล้วดูมัน drop อะไรบ้าง drop ชุดครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะเอ้ยแต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะว่าพอ mod นี้มาผสมกับแอนิเมชันแล้วแม่งเท่ว่ะดูดิเนาะเป็นไงตูมเป็นการฟันที่ชุบอะชุบอะชุบโอเคถือว่าเท่ดีเท่ดีโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ต่อมาไข่ที่สองนะครับผมนะนั่นก็คือเจ้า Kokuchibou นั่นเองครับผมนะอ่ะหลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ย Kokuchibou คือใครนะครับผมนะอสูรจันทราข้างขึ้นที่หนึ่งครับผมอ่าคือถ้าเกิดว่าใครดูซีรีส์มาก็อาจจะงงนะครับแต่ถ้าเกิดใครอ่านมังงะมาก็ต้องร้องอ๋อแน่นอนครับผมนะนั่นก็คือเจ้าอสูรจันทราข้างขึ้นที่หนึ่งนั่นเองครับผมนะยากมากจริงนะครับผมนะผมจะไม่ spoil นะก็คือคือยากจริงนะครับนะก็ใครที่อ่านมังงะก็รู้นะครับผมนะว่ามันยากยังไงนะเพราะฉะนั้นผมว่าผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบ้างอ่าเราจะไม่ใช้ปราณวารีครับผมนะแต่เราจะใช้ปราณเพลิงในการจัดการนะผมผมจะใช้ปราณเพลิงในการต่อสู้แล้วกันนะครับนะโอเคผมว่าผมก็ต้องเตรียมใจให้ดีเหมือนกันนะไม่งั้นผมก็ไม่รอดนะครับผมนะเพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะโหดจริงๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็มี monster แม่งมาคาใจอีก โอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มการต่อสู้กันเลยดีกว่าครับผมไปเลย และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Kokuchibou ครับผมโอ้โหอุ้ยโอ้โหใช้ท่าด้วยใช้ท่าด้วยเอาแล้วไงเอาแล้วไงไอ้ที่อ่านมังงะมารู้นะกระบวนท่าแต่ละกระบวนท่าของเขาไม่ธรรมดานะด้วย Kokuchibou นี้นะครับเหมือนเขาจะใช้ปราณจันทรานั่นเองครับผมนะอ่าก็คือจะตรงข้ามกับปราณตะวันนะโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมากไม่เป็นไรเราคือใครเราคือเสาหลักแห่งเพลิงเรนโกคุอือส่งไฟล่อไปส่งไฟไปส่งไฟไปโอ้โหไฟโอเคโดนโดนบ้างฟันไปโอ้โห damage เขาแค่ห้าอนาถจังวะโอเคกระบวนท่าที่สอง what the fuck ทีเดียวแตก โอเคครับผมนะโหดสมชื่อจริงๆครับผมถึงกับตายเลยทีเดียวเชียวนะฮะทีเดียว โอเคนะก็เมื่อกี้ครับนะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดีกว่านะครับแต่ว่าบนท่าที่หนึ่งเจ้าปลาแมลงเนี่ยจะทำ damage ให้กับอสูรได้จริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาพวกกับ skeleton ก่อนแล้วกันนะโอเค skeleton นะว่าไงบ้าง นี่ครับผมโอ้โหดูดินี่คือแบบโดนเป็นวงกว้างเลยนะครับผมนี่ทุกตัวเห็นไหมโดน damage โดนพิษกันหมดนะครับจะเป็น monster เท่านั้นนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบน้องแกะอะไรอย่างงี้เขาก็จะไม่ทำ damage นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา spawn Kokuchibou อีกรอบหนึ่งครับผมนี่โอเคหูเลือดสองร้อยเลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำ damage เรากดไปเนี่ยฮะเนาะเขาเขาก็จะ โดนพิษอ่ะไม่พูดไม่ทันขาดคำแตกซะละ <laughs> แตกซะละ โอเคนี่ครับนะนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้า Kokuchibou นั่นเองครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราลองลองใช้ปราณอัสนีดีกว่าอ่าโอเคดูที่ว่าปราณอัสนีเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้ไหม ไปไปดูกัน เอ้ยโอ้โห damage แรงอยู่นะแรงอยู่นะเอ้ยโอ้โหเซสึเซสึมาแล้วเซสึอุ้ย เยี่ยมมาก เอ้ยเซสึท้าย เออเรียบร้อยครับผมนะโอเคครับผมนะเมื่อเราฆ่า Kokuchibou ได้เนี่ยนะเขาก็จะทำการ drop item ขึ้นมาครับผมนะซึ่งก็จะเป็น item ดังนี้ครับผมอย่างที่ทราบกันดีครับผมนะ Kokuchibou เขาใช้ปราณจันทราและนี่ก็คือกระบวนท่าของปราณจันทรานั่นเองครับผมโอเคนี่แล้วก็มีดาบนะเห็นไหมดาบโคตรเฟี้ยวเว้ยนี่คือตรงดาบเนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นรูปตาเห็นไหมเพราะว่าดาบของ Kokuchibou เนี่ยเขาจะมีตาตรงตาเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเคปรับเวลาเป็นตอนเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละกระบวนท่าเลยดีกว่านะเสกมาเสกมาเสกมาโอเคผมนะเรามาเริ่มจากกระบวนท่าที่ห้าก่อนละกันนะครับผมนะเป็นกระบวนท่าที่มีชื่อว่าพิบัติเทพจันทราถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมไปเลย นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยววันนั้นนี่เมื่อกี้ผมโดนกระบวนท่าไหนตายวะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าไม่ได้จะไปโดนตีหรือว่าโดนโดนกระบวนท่านะครับแต่ว่าถือว่ากระบวนท่าแรงอยู่นะเฮ้ยคือดูในเรื่องนี้ก็จะรู้เลยนะครับว่ามันแรงจริงเนี่ยดูดิกดทีปั๊บโอ้โหคือใครโดนคือแตกครับผมนะโอเคนี่ก็คือกระบวนท่าที่ห้านะต่อไปกระบวนท่าที่เจ็ดอ่ากระบวนท่าที่เจ็ดที่มีชื่อว่ากระจกแห่งภัยพิบัติรัศมีจันทราครับผมนะ <laughs> ทำไมชื่อท่ายาวขนาดนั้นนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า นี่โอ้โหเมื่อกี้เล็ง เอ็ม วี ซี แต่โดน creeper เนี่ยอ๋อคือโดนเต็มๆไม่ไม่ได้ต้องโดนพื้นถ้าโดนพื้นเฮ้ยมันไม่ตายว่ะเฮ้ยอ๋อนี่แต่ว่าเฮ้ยการโจมตีมันจะออกมันจะกระจายออกแบบนี้เห็นไหมโอ้โห damage เบามากท่านี้ก็เบรเบามากแต่ว่าเป็นการแบบกระจายกระจายอะไรเงี้ยโดนกันหมดทั่วหน้านะครับผมโอเคต่อมาเป็นกระบวนท่าที่แปดวงแหวนมังกรจันทราไปดูกัน ฮะเดี๋ยวนะเอาใหม่ อ๋อมันเหมือนกับว่าเป็นการบังคับปะอ๋อคือแบบว่ามันเราจะสามารถบังคับได้นะผมนี้เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะนี่หมุน อ๋อก็ถ้าโดนก็แตกเหมือนกันโอเคได้โดนก็แตกใช่ไหมได้งั้นมา หนึ่งสองสาม อืด เฮ้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวเนี่ยดูดิ ผมสามารถแบบควบคุมตรงนี้ได้แล้วก็แบบโอ้โหปัดไปปัดมาผมนะ <laughs> เป็นกระบวนท่าที่เทพมากก็ไม่แปลกนะจะเป็นถึงข้างขึ้นที่หนึ่งก็ก็ก็นั่นแหละครับผมนะก็ต้องโหดไปธรรมดานะครับโอเคกระบวนท่าสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือกระบวนท่าที่สิบหก จันทร์ทรงกรดเศษเสี้ยวจันท้ายครับผมนะโอ้โหท่าชื่อท่ายาวแล้วจริงๆภาษาอังกฤษมันมีแค่แค่นี้นะแต่ว่าภาษาไทยก็ยาวหน่อยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่าสุดท้ายจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ คือมันเป็นการแรงต้อมเหรอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมอยู่ต่ำกว่านี้คือเดี๋ยวนะคือถ้าอยู่ระยะอย่างนี้มันไม่โดนเลยอ่ะมันมันอยู่สูงอ่ะเนี่ยมันอยู่สูงอ่ะเราต้องแบบต่ำๆทำตัวต่ำๆเนี่ยแล้วก็เปิดท่านี้มันเป็นท่าที่สิบหกนะมันดูเหมือนจะเทพกว่าแต่ก็ นะครับผมนะมันก็ไม่ครับแบบนั้นมันก็ทำได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็โอเคแหละแต่ถือว่าถ้าเกิดว่าถามว่าผมชอบท่าไหนสุดผมชอบท่าผมชอบท่าที่ห้าสุดละไอเนี่ยโอ้โหโคตรเฟี้ยววันนี้เป็นกระบวนท่าที่ผมชอบมากเลยนะครับผมนะล้างบางเลยทีเดียวเชียวเนี่ยรอบทิศทางนะโคตรเท่จะมีอะไรเท่กันอีกไหมถามจริงโอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว mod kimetsu no yaiba หรือว่าดาบพิฆาตอสูรเป็นยังไงบ้างครับผมนะก็คือโอเคเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือว่าเจ้าอสูรทั้งสองตัวนี้นะคือมันมีแค่อสูรสองตัวนะครับผมสับตอนนี้นะก็คือทั้งสองตัวนี้นะถ้าเกิดว่าโดนแสงแดดก็คือเผาไหม้ตายอยู่ดีนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็คืออสูรก็ยังกลัวแสงแดดเหมือนเดิมนะครับผมก็โอเคแล้วถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลด mod มาเล่นบ้างเนี่ยผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วสามารถกดโหลดไปเล่นได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม bye จ้า